คุณชนะ ได้มาปฏิบัติเขาก่อนอีกครั้งหนึ่งนะกลับไปหลาย หลายเดือนแต่เที่ยวนี้มาอีกมาทั้งแม่บ้านด้วยนะแม่บ้านก็มาด้วย นะซึ่งก็มาแต่ละครั้งก็ตั้งใจ ไม่ทราบว่าคุณชนะเนี่ยพ้นจากคำว่าได้ไม่ได้ได้อย่างก็จะฟังสักหน่อยนะว่าออกไปหลายเดือนแล้วคุณชนะขอ แบ่งปันกับเพื่อนญาติธรรมหน่อยว่าเรา พ้นวิบากกรรมคำว่าได้ไม่ได้ได้ยังถ้ายังไม่ได้ก็ มีวิบากต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อแล้วก็
เปิด
พระอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีญาติธรรมนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติใหม่เช่นเดียวกันนะครับว่า ผมได้รู้จักแนวทางของหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็ประมาณสักไม่ถึงปีนะครับไม่ถึงปี ประเด็นที่ได้รู้จักหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็เกิดจาก อาจารย์กำพลเข้ามาที่ว่า
เขาไม่เข้าใกล้นิดหนึ่ง
จิตพิการ แม้อะไรนะ หนังสือได้อ่านหนังสือได้ ดูวิดีโอวีทัศน์ที่ เอามานำเสนอนะครับว่า
จิตสดใสแม้ใจพิการ
จิตสดใสแม้ใจพิการ
กายพิการ
แม้กายพิการนะครับ ก็ได้ สังเกตว่าท่านทำไมมีความรู้สึกว่าสดชื่นนะครับขนาด กายท่านเนี่ย แค่ขยับมือได้เท่านั้นเองนะแต่ว่าจิตท่านเนี่ยรู้สึกว่า ได้พูดได้ ให้ความคิดเห็นต่างๆเนี่ยรู้สึกว่า ไม่มีความทุกข์เลยนะครับก็สงสัยนะครับก็เลยนะครับไปพบท่านที่ ถนนอรุณอมรินทร์นะฮะเป็นมูลที่หรือไงนะครับไปพบท่านก็ไปคุยสนทนาธรรม ท่านเนี่ยครับฟังแล้วท่านรู้สึกว่ามีจิตใจที่เบิกบานมากนะครับเหมือนเป็นพระองค์หนึ่งเลยนะครับจิตท่านเหมือนเป็นพระองค์หนึ่งเลยซึ่งผม ก็ได้คุยประมาณ1 ชั่วโมงนะครับกลับมารู้สึกว่า แนวทางนี้น่าสนใจนะครับก็พยายามศึกษา แนวทางของหลวงพ่อเทียนนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ปฏิบัติจริงจังนะครับก็เพียงแต่ว่าอ่านบ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ปฏิบัติจริงจังนะเพราะจริงๆแล้ว ผมก็จะมีอยู่2ช่วงช่วงแรกเนี่ยผมจะฟังธรรมะมากนะครับ ฟังของแนวสันติอโศกอย่างเดียวนะครับแนวอื่นไม่เอาเลยนะครับฟังแนวสันติอโศกมาประมาณ30กว่าปีช่วงประมาณปี 2425นะครับ ฟังมาแล้วก็แนวของ เขาเรียกว่าอะไร ที่อื่นไม่เข้าเลยนะครับไม่เข้าสมองเลยเพราะว่ามันคนละแนวกันนะครับก็ฟังธรรมะมาจน พอถึงเข้าวัยทำงานแล้วก็ไม่ปฏิบัติก็คือว่าได้แต่ความ เรียกว่าเหตุผลนะครับตรรกะในการที่จะ ว่า แนวของศาสนาเนี่ยสอนแบบนี้แบบนี้นะครับไม่อิงเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอวิชชาเรื่องของอะไร อะไร ของสิ่งที่งมงายต่างๆนะครับก็คือ พวก ส่งเจ้าเข้าทรงหรือปลุกเสกพระต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนใจเลยเท่าไหร่นะครับก็ได้แต่เรียกว่า ความรู้แต่ไม่ได้เข้าถึงจิตนะครับก็ยัง มีชีวิตแบบโลกโลกนะครับก็คือโกรธ ง่ายนะครับโกรธง่ายอย่างเช่นการขับรถเนี่ยนะครับใครปาดหน้าไม่ได้นะครับก็ต้องตามจี้จนสามารถปาดกลับได้ใครแซงก็ไม่ได้นะครับต้องแซงกลับมาจนนะครับแข่งกันจนรถพังนะครับผมเป็นคนใจร้อนมากนะครับคือดูเงียบๆแต่ว่าใจร้อนมากเรื่องการขับรถนะครับนั้นก็เป็นปัญหาสำหรับเรื่องของ ชีวิตประจำวันนะครับมีความทุกข์นะฮะมีความทุกข์เรื่องของธุรกิจมีความทุกข์เรื่องของการใช้ชีวิต ต่างๆพวกนี้นะครับเรื่องของครอบครัวบ้างนะครับพูดจาบางครั้งไม่เข้าหูก็เกิดอารมณ์โกรธนะครับก็ใช้ชีวิตแบบรุ่มๆดอนๆมาในเรื่องของอารมณ์โกรธอะไรพวกนี้นะครับนานยาวนานจนกระทั่งประมาณปีที่แล้วนะครับ ก็คิดว่า ถ้าชีวิต บั้นปลายแล้ว50กว่าแล้วนะครับ50เกินครึ่งเลยนะครับ55 16แล้วเนี่ยถ้าเรายังมีชีวิตอยู่แบบนี้สงสัยแย่นะครับสงสัยจะไม่รอดนะครับก็หวนกลับมา เข้าเริ่มปฏิบัติธรรมก็คือพยายามหาแนวปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆนะครับฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ก็เคยหวนถึงนึกถึงของหลวงพ่อเทียนนะครับก็เลยเข้าไปที่มูลนิธินะครับก็พยายามมานำมาศึกษามาต่างๆก็ ลองปฏิบัติแล้ว ยกมือมันก็แปลกๆนะครับมันแปลกๆไม่เหมือน <laughs> มันไม่เหมือนการนั่งสมาธิที่เคยปฏิบัติมาก่อนเนี่ยก็ทำยังเก้ๆกังๆอยู่นะครับ ยังคิดว่ายังไม่ค่อยได้แต่ว่าก็อยากจะศึกษาเพราะว่าเห็นแนวทางว่าหนึ่งนะครับว่า แนวทางของหลวงพ่อเทียนเนี่ยสามารถสร้างครูบาอาจารย์ซึ่ง ปฏิบัติเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น พระที่ มีเหมือนกับ สำเร็จได้หลายท่านนะครับอย่างหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยฟังนะท่านมีเมตตามากนะครับ อย่างหลวงพ่อหลายๆท่านเนี่ยที่ผมฟังเนี่ยก็ น่าจะเป็นแนวทางที่จะนำพาเราให้พ้นทุกข์ได้นะครับก็จับพลัดจับผลูมาเจอหลวงพ่อมหาใน YouTube นะฮะก็ฟังมาเรื่อยๆฟังมาเรื่อยจนทุกวันนี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ถึงวันนี้ผมยังไม่เคย ได้ยินหลวงพ่อ เขาเรียกว่าได้ยินหลวงพ่อทุกวันไม่เคยได้ยินเลยนะเพราะว่านั่งรถขึ้นมาเปิดเทปจากหลวงพ่อนะครับวนเวียนอยู่น่าจะเป็นร้อยๆรอบนะครับวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับ แฟนถามทำไมไม่เบื่อเลยไม่เบื่อยิ่งฟังยิ่งเข้าใจยิ่งฟังยิ่งเข้าใจเพราะว่าธรรมะเนี่ยไม่ใช่ว่าฟังครั้งเดียวจะรู้เรื่องนะครับฟังไปแล้วต้องปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็จะมาสืบเขาเรียกว่าสอบทานจิตของเราเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้ทีละนิดทีละหน่อยขนาดฟังซ้ำแล้วอันนี้ก็เคยฟังมาแล้วมันก็ค่อยๆได้ทีละนิดทีละนิดนะครับอย่างกรณีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างสัมปชัญญะสี่เนี่ยเพิ่งจะเข้าใจ นะฟัง พยายามไปอ่านเขาเรียกว่าอะไรนะพระไตรปิฎกหรือไปอ่านคำแปลงต่างมันก็ยังไม่ได้แต่พอฟังหลวงพ่อแล้วก็มาสอบทานจิต มันเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจนะขนาดฟังมาตั้งนานเพิ่งจะมาเข้าใจ ก่อนที่เดินทางมาที่วัดนี่เองนะครับฉะนั้นธรรมะต้องฟังบ่อยๆนะครับถ้าเราฟังแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติด้วยมันถึงจะ ไปด้วยกันได้นะครับถ้าฟังอย่างเดียวไม่ปฏิบัติก็ไปไม่รอดนะถึงปฏิบัติอย่างเดียวถ้าไม่ได้ฟังธรรม ก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ต้องมีสองสิ่งควบคู่กันไปนะครับ ฉะนั้น สุดท้ายว่ากรณีที่ปฏิบัติแนวทางของหลวงพ่อเทียนนะครับผมคิดว่านะครับว่า จิต เกิดการพัฒนาจริงๆนะครับเกิดการพัฒนาในเรื่องของความโกรธนะครับทุกวันนี้ไม่เคยแซงใคร ไม่เคยแซงรถใครนะครับใครอยากจะแซงเชิญตามสบายนะครับไม่เคยแซงก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วถึงจะปาดหน้าก็ไม่โกรธ นะฮะ มันเกิดขึ้นจากการที่สติเราเริ่มเขาเรียกว่า เริ่มมีฐานเริ่มมีกำลังเพราะว่าเราสร้างจังหวะเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะสั่งสม เรื่องของกำลังสติให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอมันปาดแวบปุ๊บมันเฉยสบายนะครับก็อยากจะไปก็ไปนะครับงั้นเรื่องของสติเนี่ยนะครับผมว่ามีประโยชน์มากในการเจริญสตินะครับเรื่องอารมณ์โกรธของ ของภรรยาเงี้ยนะครับว่าบางครั้งนะครับจริงๆเนี่ยบางทีพูดจาและ ก่อนที่จะพูดเนี่ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าจะพูดดีหรือไม่ดีนะครับบางครั้ง ไม่อยากจะพูดแต่บางครั้งเราก็ต้องสะกิดอะไรบ้างนะฮะก็มีการกระทบกระทั่งนะครับแต่จริงๆเนี่ยลึกๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอารมณ์โกรธผมจำได้นะครับถ้าโกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับใจมันจะวูบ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 นะครับหน้าจะแดงความรู้สึกจะร้อนมากในหัวเนี่ยทุกวันนี้เฉยๆนะครับคือบางทีพูดเสียงดังแต่จริงๆจิตมันนิ่งนะครับมันนิ่งเราก็เพียงแต่ว่าเราก็ได้เกิดการพัฒนาที่จิตจริงๆนะอันนี้ถือว่า ผมว่าก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จในเรื่องของการ ปฏิบัติมาได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะเจงไม่ให้เยอะนะครับหมายความว่า ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆวันนะครับงั้นก็คิดว่านะครับก็จะพยายามปฏิบัติแนวนี้ไปตลอด จนชีวิตจะหาไม่นะครับขอบคุณครับ
สาธุ เอาไปทางโยมผู้หญิงบ้างทีนี้เอาไปให้ครูจิบ้างนะ ครูจิ ทำหน้าที่ เราได้ฟังคุณชนัทแล้วเรามีกำลังใจตรงไหนรู้ไหม ว่าได้เห็นการพัฒนาสติตามลำดับจากที่แซงไม่ได้สวนไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้ปึ๊ดขึ้นแต่จนกระทั่งมาถึงแซงแล้วสวนแล้วเฉยเนี่ยไฟมันดับ นี่เขาเรียกไฟนรกดับ ใช่ไหม นี่คือไฟนรกมันสั่งสมความหงุดหงิดที่นิดๆมันแรงแรงแรงขึ้นแล้วในที่สุดพอมันเจริญสติทั้งๆที่สมัยที่ไปอโศก30 ปีเนี่ยไฟนรกก็ยังดับยังไม่ดับใช่ไหมก็ยังไม่ดับ เห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนี่ยการที่เราจะดับไฟนรกได้แต่ละขุมเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ เวลาคุยกับภรรยายังติดอารมณ์อยู่บ้างแต่ก็ คงจะเป็นคุกกลุ่นเฉยๆไม่ถึงกับพลุกพล่านนะใช่ไหม เห็นท่าจะต้องหาทาง ตั้งสำนักให้คุณชนะเลย ดับไฟนรกได้เพื่อจะได้ช่วยดับให้คนอื่นน่ะมันจะต้องมีคนมีประสบการณ์ด้วยกันนะแล้วคนอื่นที่เขามีความโกรธและความไม่พอใจอย่างนี้ก็มีกันแทบทุกคนแต่เขาดับได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่วิธีดับอย่างไรเนี่ยเราอาจจะได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะ นั้นเรามาฟังทางฝ่ายผู้หญิงเขาบ้างเอาเริ่มที่ครูจีก่อนนะครูจีนี่เรียกว่า เป็นผู้ที่ อยู่เบื้องหลังในการทำงานของ ญาติธรรมเพื่อนฝูงหลายๆอย่าง จนแม้กระทั่งตัวเองต้องเจ็บป่วยต้องไม่สบายก็ทำอย่างนั้นเพราะอะไรถึงมีใจทำขนาดนั้นทั้งที่อยู่บ้านดีๆแต่ว่ากลับมาแล้วใช้พระมาอะไรก็ไม่ได้แต่เกิด ทำตัวเอง เรียกว่าไม่ได้ ให้ความสำคัญกับครอบครัวเท่าไหร่แต่ให้ความสำคัญกับ พระศาสนาอันนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจครูจีขอเชิญครูจีได้แบ่งปันความรู้สึกอันนี้เรื่องก่อนความจริงอยากให้มาข้างหน้านี้นะเพราะว่า ถ้าตรงนั้นไมค์มันสัญญาณไม่ถึงแล้วมันจะ เสียงมันจะไม่ชัด เอาตรงหัวกระไดตรงนั้นก็ได้นั่งตรงนั้นหัวกระไดตรงนั้นหน้า ตรงนั้นแหละจะได้ ข้างล่าง เราฟังครูจินิดหนึ่งตัวแทนของผู้หญิงนะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะแล้วก็ พระคุณเจ้า แล้วก็
อุดเอาไฟ
ญาติธรรมทุกท่านนะคะ
ขยับทางนั้น
ก็ ที่จริง ปฏิบัติธรรม มานานนะเมื่อก่อนก็ไป ยุบหนอพองหนอพุทโธเนี่ยแต่ว่าก็ไม่รู้ความหมายหรอกว่าเขาทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไรนะคะแต่พอมาเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเนี่ยก็มันเหมือนมี บุญชักนำมานะคะก็อยู่ๆก็มีเพื่อนเนี่ย เพื่อนโทรไปชวนเหมือนถูกหลอกอะ เหมือนถูกหลอกก็เพื่อนชวนไปบอกว่าเนี่ยมีพระนะเขาบรรลุธรรมแล้วเขามาในสวนมะขามแล้วก็ ไปเรียนนะ มาเรียนสิมาเรียนสิปรากฏว่า คนก็เยอะอย่างเงี้ยกลางวันแต่พอกลางคืนเหลือเราคนเดียวในสวนมะขามกับพระนอนกุฏิหนึ่งเรานอนกุฏิ ตอนนั้นกลัวนะเป็นคนขี้กลัว กลัวมาก กลัวจนเห็นความกลัวของตัวเองเลยนะแล้วพอมาพระท่านสอนท่านก็บอกสบายสบายนี่สบาย สบายสบายสบาย เนี้ยเราก็อยากสบายเราก็ทำ14จังหวะแล้วก็ทำไปนะแต่พอตอนหลังเนี่ย มันจะมีพรรคพวกเดียวกันเนี่ยเหมือนกับเป็น ชื่อแม่ชีแสงเดือนนะท่านก็บอกว่ามาปฏิบัติด้วยกัน ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์นะก็ เนี่ย มาเจริญสติรู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ยแล้วพอมาถึงขั้นหนึ่งท่านก็บอกว่า เตรียมความพร้อมเต็มที่แล้วไปแพร่แสงเทียนได้เนี่ย เมื่อก่อนนี่คือแพร่แสงเทียนนี่คือว่าขั้นสูงนะเจ้าค่ะหลวงพ่อก็มาแพร่แสงเทียนก็เดินวันละ10กว่าชั่วโมง17 18ก็นับเป็นกิโลนะโยมนับอันนี้กี่เมตรโยมคำนวณเป็นกิโลเลยนะ มันก็เห็นความคิดของตัวเองทั้งวันทั้งวันทั้งวันนะบางทีก็เข้าไปในความคิด แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครสอนว่า เป้าหมายของการภาวนานี่คืออะไรเนี่ย ทีนี้ท่านก็สอนว่าให้รู้สึกตัวเดียวรู้สึกตัวเดียวเนี่ย แล้วให้ดูตลอดดูตลอดเราก็ทำตามนะ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย มันเห็นไอ้ มันเห็นอารมณ์ของตัวเองที่มันสวิงเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา ลูกตุ้มนาฬิกา แล้วก็ มันระหว่างอดีตอนาคตปัจจุบันมันสวิงแล้วมันก็จะมีตัวดูอยู่ตัวหนึ่ง เหมือนกับมี3ตัวแล้วก็เห็นเฮ้ยอันนี้อะไรเราจะบรรลุธรรมแล้วเลย เห็นอย่างเงี้ย ก็ไปถามใครก็ไม่มีใครตอบได้รู้สึกตัวอย่างเดียวนี่ไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบถ้าทำไปทำไปอีกแล้ว ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ คุณอรพินเนี่ยนั่งตรงนี้เพื่อนเป็นเพื่อนกันเขาไปซื้อของที่ประตูน้ำ เรานี่เลี้ยงหลานตลอดเราไม่ได้ซื้ออะไรนะเกษียณแล้วก็ไม่ซื้ออะไร แล้วพอไปประตูน้ำของสวยๆงามๆเนี่ยเราเห็นปุ๊บนะ เห็นขนาดนี้ขนาดหลวงพ่อเนี่ยโยมจะปรีไปเลยปรีไปแต่พอไปถึงขนาดผู้ใหญ่สันเนี่ยมันจะเบรก มันเบรกเราเลยสติไอตัวสติเนี่ยมันเบรกก็งงอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้สภาวะอันนี้คืออะไร แล้วมันก็คลายไปเลยมันคลายไป จนคนขายสงสารเขายิ้มแล้วคือเราปรีไปแบบจะเอาแล้วอะแต่กึกเนี้ยแล้วก็หันหลังกลับเลย หันหลังกลับเลยใช่ป่ะ แปลกมันเป็นแปลกแล้วพอไปเจอครูอรพินเขาได้เยอะเลย เพราะมัน3ตัว ราคาเท่านี้5ตัวก็ลดไปอีกเนี่ยเขาได้หลายกระสอบแต่โยมได้ไม่ได้สักชิ้นเลย ก็ไม่มาสอบตัวเองว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันคืออะไร แล้วอยู่มาวันหนึ่งเดินเดินอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นสะพานลอย คนเบียดกันนะ แต่ว่าเราเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลย มันไม่เป็นคนนะผมว่ามันไม่เป็นคนแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันไม่เป็นคนมันเป็นอะไร มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลย แล้วก็ มีตัวดูตอนไอตอนนั้นมันยังไม่รู้รูปนามไม่รู้ว่ารูปนามคืออะไรก็ไม่ทราบอะจ้ะ ก็ดูไปเรื่อยก็สงสัยเราจะบรรลุธรรมแล้วก็ทำต่อไปอีก มีวันหนึ่งมันตัวลอย นอนอยู่ตัวลอยแล้วเวลาน่ะจะลุกก็ มันจะมีเงาดำๆลุกก่อน แล้วเราถึงจะลุกตามเนี่ย ไปหาครูบาอาจารย์ก็ตอบไม่ได้ สุดท้ายมานะก็เลย ไปเจอหลวงตาสุริยาน่ะท่านก็บอกว่า ถ้าเป็นซักผ้านั่นแหละอีกน้ำเดียว ขึ้นจะเลยตัวกูขึ้นจะเลยจะบรรลุธรรมเลย ก็เลยมันมีคนน่ะมีคนเอาหนังสือหลวงพ่อเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโยมจะไม่อ่านโยมจะรู้สึกตัวอย่างเดียวหนังสือไม่ฟังไม่อ่าน แล้วมีหนังสือ ปรมาจารย์เซนแห่งสยามนะเขา ใส่มือให้เขาบอกเอาเฮ้ยไปเฮ้ไปเฮ้ไปเฮ้ซีดีด้วยนะก็ไม่ฟังแล้วทีนี้พอกลับบ้านออกเวรเลี้ยงหลานอ่ะมันไม่รู้จะไปไหน ก็เลยเอาหนังสือเล่มนั้นมาดูนะแล้วเรามาอ่าน แล้วมีเบอร์หลวงพ่อเนี่ยโทรหาหลวงพ่อตอนนั้นหลวงพ่อไปตั้งคอร์สที่ลำจากคอร์สที่ลำพูน หลวงพ่อก็ไม่ใช่อยากรับเรานะ บอกว่า อาตมาไม่ได้อยู่วัดหรอกให้โน่นไปหาในชีตุเชียงราย แต่ความที่เราอยากปฏิบัติอะอยากปฏิบัติก็เลยว่าขอเบอร์แม่ชีตู้หน่อย หลวงพ่อก็ถามที่คุณพันธ์ให้นะพอได้ปุ๊บก็ถามคุณพันธ์เลยคุณพันธ์ก็บอกว่าเนี่ยมานี่มานี่หลวงพ่ออยู่นี่ก็ไปเลย แล้วพอไปอ่ะไปถามหลวงพ่อว่า ปฏิบัติเนี่ยเพื่ออะไรเพื่ออะไรหลวงพ่อบอกว่า ตื่นรู้เบิกบานไง อึ้งเลยคือเราไม่รู้เราไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนว่าเพื่อตื่นรู้เบิกบานคือจุดประสงค์ปลายทางเราไม่เคยรู้ เราดูทำแต่ปัจจุบันอย่างเดียว ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยยังไงก็ได้ไง แล้วพอทำไปพอหลวงพ่อให้ไปสังเกตเวทนา แบบว่าหนักไปหาเบามันคลายมันหนักแล้วมันคลายไปยังไงนะ ครึ่งวัน เนี่ยมันจะเห็นไอ้ รูปนามชัดมาก ชัดมากตื่นรู้เบิกบานมาเลย แล้วก็ไอ้ตัวชักกระเยอะมันจะชักกระเยอะกันทั้งวันแต่ว่ามัน จะเริ่มแบบเหมือนสวิงน้อยลงน้อยลงบางทีมันก็มาอยู่กลางก็เลยก็มาเห็นกลางก็เลยว่า กลางนี่คือมันไม่เอาอะไรมันไม่เป็นอะไรก็คือ อะไรก็ได้อะที่จริงกลางพูดง่ายๆคืออะไรก็ได้อะเมื่อก่อนเราต้องอย่างนี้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 แต่พอมาสะสมไออารมณ์นี้บ่อยๆมันอะไรก็ได้มันไม่เรื่องมาก มันไม่เรื่องมากละอะไรก็ได้ แล้วพอตอนหลังมา ก็กลับไปทำงานไปเลี้ยงหลานอีกก็ มันเห็นทุกข์มันเห็นทุกข์ในกายเห็นทุกข์ แล้วเสร็จแล้วก็ ไลน์ถามหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็บอกว่าให้มาเก็บอารมณ์ แต่มาตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรอ่ะมา45วันไม่ได้อะไรเพราะว่าหลวงพ่อไม่ได้เอาใจใส่ <laughs> บอกว่าให้ดูหนักเบาอะไรหนักเบาหนักเบาทั้งวันปากก็ท่องหนักเบาหนักเบาก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างแล้วไปทิ้งโน่นเนี่ยช่วยหลวงพ่อทำงานประเมินผลนักเรียนละนักศึกษาสมศิลป์เอาไปทิ้งที่ถ้ำแสงเทียนน่ะ หายไปจ้อยเลยหลวงพ่อน่ะแล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมด้วยแล้วก็ เราอยู่ที่นั่นบางทีบางวันก็โดนทดสอบอารมณ์ บางวันก็ได้กินข้าวเช้าบางวันก็ไม่ได้กิน แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรจริงๆนะแล้วก็พอมากลับมาอีกทีเนี่ย พอตอนหลังเนี่ยหลวงพ่อเอางานคัดลอกไปให้ ก็ลองมาคัดลอกดูนะก็เลยเห็นข้อบกพร่องว่าปฏิบัติมาตั้งนานทำไมไม่นั่น ก็คือเราไม่ได้สังเกตรายละเอียด ของเวทนาทางกายอันนี้สำคัญ ก็เราไม่ได้สังเกตตรงนี้ไม่ได้ใจเอาใจใส่ไม่มีโยนิโสตรงนี้ ก็พอตอนหลังมาทำ ทุกข์มันลดลง ลดลงลดลงจากที่เป็นคนที่ว่าเอาแต่ใจตัวเอง มันก็มารู้อีกว่าอ๋อไอ้ที่เรามาทำเนี่ยเพื่อเราจะมาขัดเกลา ตอนแรกเราคิดว่าการปฏิบัติธรรมคือทางรูปแบบเราจะไม่ทำงานอย่างอื่นเลยนะไม่อยากช่วยอะไรทั้งอย่างแล้วโดนหลวงพ่อสอบอะ เอาให้เอาหมอนไปตากบนหลังคาพระธาตุ ใครจะขึ้นไหม เขาถือเป็นบาปนะ เขาถือเป็นบาปแต่หลวงพ่อบังคับให้ขึ้นแล้วอะไร สอนอะไรคือตัวเองถ้าครูบาอาจารย์พูดอะไร ก็จะว่าท่านสอนอะไรนี่จะสอนอะไรเรา ก็จะเอาไปพิจารณา แล้วมันก็จะเกิดอ้ออ้ออ้อมาทีหลัง นะคะ ก็อยู่กับงานเนี่ยคือทำงานจนหัวหมุนเนี่ยบางทีหลวงพ่อโดนหลวงพ่อปั่นจนหัวหมุนเนี่ยแต่ว่าเราก็จะไปเจออะไรสภาวะ ที่ว่าอ๋อ คือมันจะเห็นอารมณ์แล้วก็ เห็นการวางอารมณ์ ไอ้ที่โกรธบางทีเมื่อก่อนมันจะโกรธนานแต่ที่มันจะแค่วูบวูบแล้วก็ดับเลยกระเพื่อมแล้วก็ดับกระเพื่อมแล้วก็ดับคือหลวงพ่อนี่จะให้ จะปั่นอารมณ์เราอยู่ตลอด เหมือนเขาปั่นอะไรปั่นปลูกข้าวอ่ะ ตลอดเลยเราจะเห็นอารมณ์แล้วพอตอนหลังก็ชินแล้ว เมื่อก่อนวางแผนพอตอนหลังไม่วางแผนเป็นทหารเกณฑ์เป็นทหารเกณฑ์บอกตัวเอง ทำตามคำสั่ง <laughs> ไม่ต้องวางแผน เพราะว่าวางแผนแล้วทุกข์ไม่ได้ตามแผนทุกข์นะ แล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวตัวนี้ตอนนี้รู้ละอันนี้จังเวลาใครถามอะไรนะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไม่ตอบเลย มันไม่มีอะไรแน่นอนก็จะไม่ตอบจะไม่ให้คำตอบเลย นะก็เลย รู้เลยว่ามันอยู่กับอนิจจังเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ทุกวันนี้ทำก็เพื่อฝึกตัวเองเจ้าค่ะหลวงพ่อจะคิดว่าโยมทำเพื่อศาสนานะโยมทำเพื่อฝึกตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามานะใช้เรานะบางทีเราอยากเก็บอารมณ์นะ อยากเก็บอารมณ์เห็นเขาเก็บเดินจงกรมเก็บอารมณ์เนี่ยแต่เราต้อง ถูกใช้งานงกๆเนี่ยเราก็บอกไม่ได้นะเฮ้ยเธอจะเสียเปรียบเธอเขาฟักไข่กันแต่เธอเนี่ย ไปโน่นมานี่เป็นแม่ไก่ที่บินออกไปตลอดเลยเราก็เอาไข่ไปด้วย ก็สอนตัวเองว่าเธอต้องเอาไข่ไปด้วยก็ต้องรู้สึกตัวเวลาก้าวไปก็รู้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 แล้วเวลากระทบ กับคนเนี่ยก็ กลับมารู้ที่ตัวเนี่ยกลับมารู้ อยู่กับฐานกายเนี่ยฮะกายกับเวทนาทางกายเนี่ยมันก็จะเห็นอารมณ์ที่มันกระเพื่อมแล้วก็ดับกระเพื่อมแล้วก็ดับมันก็จะอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เนี่ยเจ้าค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ได้ <laughs> เพราะมีผลประโยชน์อยู่เจ้าค่ะ <laughs> ก็ฝึกไปอย่างเงี้ยก็คือเป็นนักเรียนครูบาอาจารย์บอกอะไรก็ทำครูบาอาจารย์ให้ทำกิจกรรมอะไรก็เอามาคิดว่ากิจกรรมนี้จะสอนอะไร ก็จะคิดอย่างนี้เจ้าค่ะ ก็จะขัดเกลาตัวเองไปอย่างนี้เจ้าค่ะ
โอ้เห็นไหมอันนี้สงการได้รูปนามตรงไปเห็นที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอันนี้ถือว่ารูปนามชัดเจนมากนะเห็นอะไรเป็นมันอันเดียวกันหมดใช่ไหมนั่นเรียกว่าเห็นรูป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เห็นรูปต่อมาก็เห็นนามใช่ไหม พอได้อารมณ์รูปนามแล้วเนี่ยมันจะไม่หยุดอยู่ที่มันจะไปข้างหน้าเรื่อยๆมันจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนก็ที่ถือว่าใช้วิบากกรรมมาแล้วกันนะเราก็สร้างวิบากกรรมครับ นักเรียนนักศึกษากับ ครอบครัวมาก่อน ตอนนี้ก็เบาบางแล้วใช่ไหม เบาบางเพราะนั้นเอง ในการปฏิบัติในทำให้ครูจิมีความละเอียดขึ้นโดยที่มาคัดลอกไฟล์ปรากฏว่าต่อมาครูจิก็เอาไฟล์ ให้คนอื่นได้คัดลอกออกมาเป็นหนังสือมาเป็นต้นฉบับ ซึ่งเราก็จะพิมพ์หนังสือกันต่อไปเรื่อยๆโดยฝีมือที่ว่านักคัดลอกอาสาสมัครคัดลอกโดยครูจิเป็นผู้แจกจ่ายเนี่ย และต่อมาก็เรียกว่าเราจะทำจะสร้างอะไรพอ กลุ่มของครูจิมาช่วยหน่อยถนนเนี่ยนะเงิน 4-5 แสนเนี่ยในกลุ่มของครูจิหามาได้ คุณหมอทาวรเป็นคนหนุนพอหาได้คุณหมอทาวรเนี่ยขออนุโมทนาลูกเดียวกันนะใครส่งเข้ามาหมอทาวรต้องโผล่อนุโมทนาก่อน ก็นี่คือการช่วยกันนะถ้าหากว่าเราไปเรียรายอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ทีนี้พอเราได้ศึกษาได้ยินได้ฟัง เราก็เอา ไปฟังเกิดปัญญาก็เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างคุณชนะว่าพอเปิดประตูรถก็ได้ฟังละฟังแต่ละครั้งเนี่ยมันลึกต่อไปเรื่อยๆการฟังครั้งหนึ่งมันตอกหลักครั้งหนึ่งการฟังครั้งหนึ่งมันตอกหลักครั้งหนึ่งลึกลงไปเรื่อยๆ มันจะไม่ซ้ำแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้อารมณ์รูปนามไม่ได้อารมณ์ สมมุติมันก็ยังฟังก็ยังไม่เข้าพอได้อารมณ์รูปนามแล้วมันจะฟังออกเพราะคำว่าสุตะหรือโสตะเนี่ย หมายความจิตเข้าสู่กระแสของธรรมแล้วเนี่ยฟังอะไรมันเป็นธรรมะหมดนะ ดังนั้นในสิ่งนี้การทำงานคัดลอกไฟล์ ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเราก็ได้เกิดปัญญาความแยบคายขึ้น ก็แจกดวงตาให้คนอื่นพอคนอื่นคัดลอกไฟล์ก็ได้เข้าใจละเอียดมากขึ้นอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีนะก็ขออนุโมทนา